Lördag
Mer
Ja.
สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนสบายดีกันนะคะ นิวค่ะ จากทางช่อง Wik Story ค่ะ นิวขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Wik Story นะคะ วันนี้ค่ะนิวจะมาให้เพื่อนๆดูเมนูนะคะ นิวจะทำเมนูโปรดของคุณซีเจแล้วก็ของสองแสบมดตะนอยค่ะ เดี๋ยวนิวกลับกล้องเนาะแล้วมาดูกันว่านิวมีอะไรบ้างค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะเดี๋ยวนิวกลับกล้องแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆนี่คือหน้าตาของเมนูสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะทานทาโก้ค่ะ ซึ่งเราจะใช้อันนี้นะคะ แป้งห่อค่ะ ตามหน้าตานี้เลยนะคะ ซึ่งทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปอบไม่ต้องไปทอดอะไรทั้งนั้น คือเขาทำเป็นชีสสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ ชิปนะคะ แล้วก็นี่คือแบบแบบเป็นแป้งแผ่นนะคะ เหมือนแป้งโรตีค่ะ ซึ่งหน้าตาด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นิวคิดว่าเพื่อนๆคงจะเคยเห็นกันแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือเป็นชิปนะคะสำหรับทานแกล้มค่ะ ซึ่งเป็นชิปที่เป็นข้าวโพดสีม่วง แล้วก็เป็นของข้าวโพดสีเหลืองค่ะ ก็จะทานคู่กับนี่ค่ะ ดิปส์นะคะ ก็คือชีสเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้คือไส้ที่เดี๋ยวนิวจะผัด เพราะว่าน้ำรินเขาชอบทานแบบนี้ค่ะ นิวก็จะมาผัดใส่เครื่องปรุงนะคะ พริกไทยแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือของพี่ทารากอนแล้วก็ของอคุณซีเจที่ชอบทานนะคะ นิวก็จะมาเขามีซอสสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้คือผักผักที่สำหรับโรยทานคู่กันนะคะ แบบนี้ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็เอาไว้ให้เด็กๆ แล้วก็คุณซีเจเขาเลือกที่จะใส่นะคะ และนี่คือชีสโรยหน้านะคะ ชีสแบบขูดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยนี่ทำขวดนี่ล้มอันนี้ก็คือซอสนะคะ ซอสที่จะทา อุ้ยแต่ละนิวคิดว่านิวลืมซื้อโยเกิร์ต แต่แล้วนิวต้องไปซื้อโยเกิร์ต <laughs> นิวลืมค่ะ โอเค แต่คือนี่ก็คือผักแล้วก็หน้าตาของเมนูสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนิวจะแวะไปซื้อ ซื้อโยเกิร์ตค่ะแล้วจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหน้าตาของโยเกิร์ตนั้นเป็นยังไงนะคะก็คือโยเกิร์ตสีขาวสำหรับทานคู่กันนะคะนิวลืมโอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนิวจะจัดเตรียมของใส่ตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเนาะง่ายๆค่ะแล้วก็เจอกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก่อนที่จะล่ำลากันนิวก็ขอกลับกล้องแล้วก็มาหันกล้องคุยกันนะคะอาจจะได้ยินเสียงเครื่องล้างจานค่ะพอดีนิวเปิดเครื่องล้างจานไว้พอดีเลยอ่านิวก็จะต้องขอล่ำลาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกับเมนูง่ายๆเมนูโปรดของคุณซีเจแล้วก็ของสองสองแสบพี่น้องมดตะนอยนะคะหากเพื่อนๆ เสียงเครื่องล้างจานหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะนิวก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Wik Story นะคะครอบครัวมดตะนอยค่ะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายกันให้แข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีกันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Alltså, det är mer faktiskt. Jag nästan glömde bort det själv. De, de skapar man bara de här algoritmerna två år.